สบายดีสวัสดีพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งหนึ่งพี่น้องเอ้ย มีผลกระทบหลายเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าลมพายุเข้าเมืองสุขุมาบางหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าในบ้านฮะก็โอ้ยสะแค่เห็นแล้วก็นั่งคิงตกพี่น้อง ลม เข้ามาในบ้านของสะแค่เองก็แห้งเติบเนาะ จนแม่ว่าโอ้ยบ่กล้าอยู่ในเฮือนดอกย้านเนาะลมแห้งหลาย อุ้ยเสียงสังกะสีก็อย่างสังกะสีอยู่เฮือนทั้งสะแค่เฮือนเก่า สังกะสีเก่านะพี่น้องมีแต่ฝนหยอดก็เอาหยังตรงอะเนาะอยู่ทางเฮือนค่ะ ขึ้นไปทางเฮือนมีแต่หมอกระซ้ำป้องไว้เต็ม <laughs> พี่น้องเอ้ยอยู่ตลาดเมืองสุขุมาเนาะข้าวของเสียหายหลายพี่น้อง เพราะว่าอ่าสะแค่ก็ เห็นแต่เขาจะเอาลงเฟซนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสะแค่ก็สิเอารูปภาพลงให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง อ่ามีปิ้งไก่มีโอ้ย ผลกระทบหลายความเฮียถิ่มแซวซะ เป็นตาอันนี้เนาะแต่อีตนเพิ่นเขาเจ้าขายเครื่องขายของ ตอนแรกสะแค่ว่าสิเมือสุขุมาเลยพี่น้องเนาะตอนมันทันลมทั้งฝนหั้นนะมีแต่แบบโหว่าซึกว่าครึมๆซื่อๆสะแค่ว่าสิเมือเนาะพาน้องกังน้องกงเมือไปรับ แม่บ่เพิ่นแม่บ่ก็ถือว่าแม่ของบ่าวทุ่งเนาะเพิ่นมา พาคนในบ้านมาปัวอยู่ อยู่บ้าน อิหยังแถวบ้านมุงแก้วนี่พี่น้องบ้านแฮเนาะบ้านท่าแฮ บัดนี้พ่ออีแม่
นี่เนาะพี่น้องเฮ็ดให้มีผลกระทบหลายเลยทีเดียวเนาะพายุขาวอยู่เมืองสุขุมาพี่น้องแต่บ้านสะแขก็มีลมมาเนี่ยอันนี้ก็คืออยู่หน้าของหมู่สะแขเด้อจ้าพี่น้องนี่ อ่าก็สิแม่นเถียงไปเนาะแล้วก็หมักม่วงเต็มเลยพี่น้องเพราะว่าหน้าหมู่ก็มีหมักม่วงเนาะที่สะแขเคยไปกินอยู่สงกรานต์นะนะไป บ่แม่นเนาะไปบุญบ้าน อันนี้แถวเมืองสุขุมา เสียหายเกือบทุกหลังเลยเนาะพี่น้องเนาะเป็นแต่อีตนเขาเจ้าหลายบ่ อืมจะแค่จือมอดได้พี่น้องเพราะว่าขาย ไปขายเครื่องขายของกับทั่วที่ทั่วแถวไหนอุ้ยสังกะสีพุ่นนะพี่น้องพุ่นน่ะอยู่ทางเสาไฟฟ้าก็มีสังกะสีเนาะ เบิ่ง สังกะสีก็ปลิวออกหมดพุ่นนะโอ้ยลมแห้งคักอีหลีพุ่นน่ะเบิ่งพุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ยเป็นแต่อีตนเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะ อืม
อีแม่เอามาจากหันอีแม่บอกว่าอืม อีแม่เอามาจากบ้านท่าแฮซิแม่นแถวท่าแฮแถวหยังบ่ค่อยบ่ถึกลมเนาะ บ่ถึกพายุหั้นนะ แม่ก็มาฮอดตลาดสุขุมาแล้วเพิ่นบ่ได้แวะดอกตลาดสุขุมาสักแค่เป็นคนว่าว่าอืมแม่ถามว่าบ่มาแวะบ้านลาดถามมาฮอดเมืองสุขุมาก็ อืมบอกเด้อว่า สิเอาปลาแดกปลาซิวเนาะที่สะแค่เฮ็ดแล้วเอาไป ให้แม่เจอกันอยู่ตลาด เพราะว่าอีแม่ออกจากหั้นก็เป็นเวลา สามสี่ โมงเนาะแล้วก็กว่าสิเมือฮอดบ้านคันว่าก็ ใช้เวลาก็ค่ำพอดีหั้นแหละพี่น้องเนาะ แล้วก็ข้ามถ้ามาแวะแล้วก็บ่แวะคราวหนึ่งแล้วก็แวะเหิงเติบแหละเนาะ ก็เลย มีคนบ่สบายเนี่ยหยังเนี่ยก็เลย อีแม่แล้วก็เมื่อเลย ก็เลยบอกแม่ว่า โอ้ยบ่าทุ่งกะ ไปหาปลายังบ่ทันมาเนาะบ่าทุ่งไปหาปลาบ่ทันมา เลยบ่ได้ไปพี่น้อง คันไปให้ก็แม่นขาดนะ จักสิพาน้องไปเหลไปลอบอยู่ไสเนาะ ถูกเจอพายุลม หลายคนบอกต่อๆกันว่าไผเมื่อตลาดสุขุมาเบิ่งตอนแรกเนาะ ผู้ใดก็ว่าอยู่ตลาดสุขุมาหั่น หรือว่าเฮือนแต่ละหลังหั่นเสียหาย หลายหลังเนาะ คู่หลังเฮือน เกือบคู่หลังเฮือนนะพี่น้องเนาะ สังกะสีปิวออกฟงออกหั้นนะ หลังจากล่มแล้วก็จะไปตลาด ไฟดับพี่น้องเอ้ยบ่มีน้ำใส่เบิ่งนึง เพราะว่า สายไฟเขาเจ้าขาดนั่นแหละ มีไฟมาก็แค่เปิดน้ำได้แล้วพี่น้องบ่าวทุ่งตั้งแต่ไปหาปลาแต่แต่ก่อนล่มพ่อพี่น้องเอ้ย ล่มแล้วอะไรยังบ่ทันมาอยู่สักแค่กะเฮ็ดจะได้ดอกว่าสิไปนำเพิ่นเนาะเพิ่นก็ไปห้วยนี่แหละ แต่ก็ปานนี้บ่ทันมาอยู่เว้ย ผู้อยู่นี่ติเนาะพี่น้องเนาะ คิดติของลมพายุแน่ อ่ะเดี๋ยวสักแค่สิไปนำหาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
นี่พี่น้องเนาะก็สิเป็นมื้อวันศุกร์เด้อพี่น้องเนาะเบิ่งอันนี้เมืองอยู่ตลาดสุขุมาเองพี่น้อง ตลาดสุขุมามีผลกระทบหลายเลยทีเดียวอยู่ในตลาดเมืองพี่น้องข้าวของกระจายเลยจ้า อ่า ผลกระทบเสียหายหลายอย่างพี่น้องพุ่นนะปูปลาหน้าน้ำก็ลอยอองลองอยู่กับมีพี่น้อง เห็นบ่จ้าพี่น้อง อันนี้ก็ทางเมื่อบานของสะแขเนาะนี่เนาะทางลงไปนี่ก็แม่นบลาดพี่น้องเอ้ยผลกระทบ เนาะนี่จ้าพี่น้อง เห็นบ่จ้าพี่น้องบางปิ่งกายสะซ่ายางยาอยู่ลุมผุนหมด